สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านของแอนมหาแมวนะคะ ทักทายวัน พฤหัสเนาะ ดูหน้าหยกนิดนึงนะ แล้วก็ดูอย่างอื่นนะ รีบทำงานนะคะ วันนี้ก็มาทำงานเหมือนเดิมนะคะ งาน ตื่นเช้ามาก็ได้รับงาน ได้รับเงินก่อนนะคะ นี่คือเรื่องจริง ค่าแรงคนยังไม่ทำงานเลยนะคะ ให้ค่าแรงเสียแล้วนะคะ อยากทำก็ต้องทำนะ มันก็เหนื่อยเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องทำนะคะ เดี๋ยวก็อยู่เฉยๆเนาะ ดูนะคะ มาถึงเขาให้อะไรเขาเรานะ เขาอยู่คนเดียวนะคะ เดี๋ยวก็ซื้อผลไม้มาเยอะมากนะคะ ดูมาถึงเขาก็ให้หยบนะคะ ดูนะผลไม้นะคะ ของญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะ เราก็กินไม่ไหวนะคะ ก็คงจะเอาไปบ้านนายนะคะ เชอรี่ค่ะ เชอรี่2ถุงนะคะหยบก็กินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ หยบชอบเชอรี่มากนะคะ นี่คือ ท้อก็จากญี่ปุ่นนะคะ ลูกท้อจากญี่ปุ่นนะคะ คือส้มนะคะ นี่คือ แอปเปิลเขียวนะคะ จากญี่ปุ่นทั้งนั้นนะคะ ดูนะคะ แล้วก็ องุ่นไม่มีเม็ดหอมมากนะคะ องุ่นของญี่ปุ่นนะ หอมมากเลยนะคะ อร่อยนะคะเนี่ย มาถึงก็ให้เลยนะคะเนี่ย เราก็ถ่ายให้ดูเฉยๆเนาะ <laughs> เพราะเราไม่มีคลิปนะคะ เราไม่อยากว่าอะไรเลย คือเราไม่อยากอะไรมากมายนะ แต่เราไม่มีคลิปก็เอาไป เดี๋ยวเราก็จะทำงานนะคะ เราเล่นนานแล้วเนาะ ฝนก็จะตกเนาะ ดูวิวข้างนอกด้วยเนาะ นิดนึงเดี๋ยวจะเปิดแอร์แล้วร้อนไม่ไหวนะคะ ฝนก็จะตกแล้วให้ดูวิวข้างนอกนะ ดูฟ้าร้องนะคะ โอ้ยโยบนะ รู้สึกจะปวดท้องอะไรประมาณนั้นเนาะ กินข้าวแบบรวดเร็วทันใจนะคะ กินแบบเร็วๆเนาะ อะไรเนาะ แล้วก็ ไปเดิน ไปถูกอะไรของพี่พัดนะคะ มีเสียงหยบไหมเนาะเนี่ยอัดได้ไหมเนาะนี่ เดี๋ยวดูอยู่ข้างนอกนะคะ ฝนกำลังจะมานะคะ เราก็เป็นห่วงเด็กๆนะชาชาก็ยัง ปวดท้องอยู่เลยนะคะ ดูวิวนะคะน่ะฝนจะมาแล้วนะ ดูนะคะ ฝนจะมาแล้วนะ ได้ยินเสียงฟ้าไหมคะ เนาะ ฟ้าสวยเนาะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอจบคลิปจบอะไรไว้เพียงที่นะคะดูผมโยบนะคะรีบทำงานจะรีบทำงานนะคะเราเล่นไม่ได้นะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายสู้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  น้าหมูอ้วนเนาะ ไป เราไม่เล่นนะ